เปลือกเว้าง่ายเปลือกมันเปื่อยหมดแล้ว แต่เนื้อมันยังดีดีค่ะบ่งอมบ่บ่หน่วยเรียวๆน้อยๆคือคือกล้วย อ่าคือกล้วยเล็บมือนางเนี่ยน้อยๆน่ะค่ะพี่น้อง อ่ะลองมาปลูกเบิ่งเด้อค่ะเด้อลองลองถามเบิ่งเขาเจ้าบ่เละเด้บ่คือกล้วยน้ำว้าอันแบบพื้นบ้านเขานะ อันนี้จะเป็นกล้วยพื้นกล้วยน้ำว้าพัน พันห้าศูนย์กับพันห้าห้าหมู่แน่สินะ แต่ว่าแนวใดแนวแนวไหนเรากินแซ่บแล้วรอบที่สองนี่เหนียวเหนียวค่ะพี่น้อง รอบแรกว่าปันใดค่ะเข้าหนึ่งค่ะ บอกให้เราสั่งสั่ง สั่งมามาปลูกบ่แม่นสั่งมาซื้อ สั่งมาปลูก บาดนี้เอามาอนุบาลไว้ค่ะ มื้อนี้จะเฮ็ดอิหยังกินค่ะ ว่าสิแกงปลาใส่ปีกล้วย ให้คุณยายกินเพราะว่าเพิ่นอยากกินปีกล้วยจั่งซั้น สูงอายุเนาะเพิ่นเฒ่าแม่แม่ของยายนี่แหละค่ะอายุ แปดสิบเจ็ดปีแล้วล่ะแล้วก็กินได้อยู่ถ้าบ่มีกินแท้ๆแล้วก็กินกับกล้วยค่ะพี่น้อง ทักทายตอนเช้าค่ะพี่น้องค่ะ ฝนตกค่ะพี่น้องตกตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ย ยายกำลังจกข้าวเย็นค่ะจะอุ่นข้าว บ้านเฮาเอามาอนุบาลใส่อันถุงดำไว้ค่ะ พอได้ประมาณเดือนหนึ่งเขาจะเอาไปลงหลุมแต่ก็ใหญ่เร็วๆเด้ ใหญ่เร็วๆบัดนี้เดี๋ยวนี้มันแพร่แล้วเพราะว่า บอกให้เราสั่งสั่ง สั่งมามาปลูกบ่แม่นสั่งมาซื้อ สั่งมาปลูก บาดนี้เอามาอนุบาลไว้ค่ะกินหอมแบบกล้วยกล้วยน้ำว้าเขานั่นแหละค่ะบ่แม่นบ่แม่นกินหอมแบบอันกล้วยหอมกล้วยไข่เด้แต่เนื้อมันจะแน่นค่ะพี่น้อง อ่าซื้อเนื้อทักทายตอนเช้าค่ะพี่น้องค่ะ ฝนตกค่ะพี่น้องตกตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ย ยายกำลังจกข้าวเย็นค่ะจะอุ่นข้าว บานเฮาเอามาอนุบาลใส่อันถุงดำไว้ค่ะ พอได้ประมาณเดือนหนึ่งเขาจะเอาไปลงหลุมแต่ก็ใหญ่เร็วๆเด้ ใหญ่เร็วๆบัดนี้เดี๋ยวนี้มันแพร่แล้วเพราะว่าหาแค่พันหาศูนย์อันนี้รู้สึกรู้สึกว่าจะเป็นพันหาศูนย์ อ่ะหาหากับกับคล้ายๆกันแต่หน่วยหน่วยจะอวบๆขึ้นหน่อยค่ะอันนี้หาแค่พันหาศูนย์อันนี้รู้สึกรู้สึกว่าจะเป็นพันหาศูนย์ อ่ะหาหากับกับคล้ายๆกันแต่หน่วยหน่วยจะอวบๆขึ้นหน่อยค่ะอันนี้ผู้หนึงก็เป็นสามียายนี่ล่ะ อันนี้เป็นผู้ป่วยโรคไตจะต้องเฮ็ดอาหารที่ว่า อันมีประโยชน์ให้เพิ่นกินแน่สินะครบราคากล้วยเกษตรค่ะ ขนาด ขนาดอันเปลือกมัน นั่นเบิดละเด้เปลือกดำเบิดละ อันเปลือกดำเปลือกอ่ะ กินแซ่บอีหลีเด้ เอาข้าวใส่ตักข้าวใส่จานให้นี่แต่ละจานใหญ่ก็เบิดค่ะคุณตาก็ได้ อ่ายายเฒ่านั่นก็ว่าปานใดดอกเพราะว่าเพิ่นเป็นผู้ เป็นกล้วยเกษตรหน่วยบ่ใหญ่เด้อค่ะหน่วยบ่ใหญ่หน่วยน้อยๆคือคือกล้วยหอมเนี่ยค่ะเวลาเรากินเข้าไปมันจะหอมไหม หอมหอมหอมจะเป็น อ่าขูดเนื้อเนื้อเยื่อเลี้ยงค่ะ เลี้ยงใส่หลอดแล้วเขาก็แพ็คมาขายใช่นะ ซื้อรอบแรกซื้อมาห้าร้อยบาทบ่เนาะเพิ่นซื้อมาตอนนั้นเนาะโอ้ยน้ำ น้ำออกแกงอีกค่ะพี่น้องค่ะ น้ำออกแกงอีกคือคือเทื่อรอบแรกนะคะ ยายจกข้าวเย็นกินแซ่บอีหลีเด้ เอาข้าวใส่ตักข้าวใส่จานให้นี่แต่ละจานใหญ่ก็เบิดค่ะคุณตาก็ได้ อ่ายายเฒ่านั่นก็ว่าปานใดดอกเพราะว่าเพิ่นเป็นผู้เปลือกเว้าง่ายเปลือกมันเปื่อยหมดแล้วแต่เนื้อมันยังดีดีค่ะบ่งอมบ่บ่รอบที่สองนี่เหนียวเหนียวค่ะพี่น้อง รอบแรกว่าปานใดค่ะข้าวหนึ่งค่ะเข้าค่ะเลย อ่ายายทักทายเนาะค่ะเนาะ มาเว้ามาคุยให้ฟังมาทักมาทายกันเนาะค่ะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ เอออ่าน้อยๆค่ะ อ่าเขาเจ้าเจ้าเนื้อเยื่อขูดเนื้อเยื่อไปเลี้ยงเส้นในหลอดนะคะ พันเนี่ย ยายสั่งอ่าน้องชายยายสั่งมาซื้อค่ะหอมนุ่ม ตอนมันอันเป็นใหม่ๆค่ะนะตอนเขาเจ้าเกี่ยวใหม่ๆมันสิหอมหมูแน่สินะ แต่ว่าแนวใดแนวแนวไหนเรากินแซ่บแล้วน้องมันกล้วยเนี่ยล่ะ กล้วยมันสุกจนงอม กล้วยอันนี้บ่เละเด้อค่ะเด้อ สุกกันยังเนื้อดีๆเด้เนื้อแน่นๆเด้อค่ะนี่อันเขาเอิ้นกล้วย มื้อนี้จะเฮ็ดอิหยังกินค่ะ ว่าสิแกงปลาใส่ปีกล้วย ให้คุณยายกินเพราะว่าเพิ่นอยากกินปีกล้วยว่าซั่น แต่อาหารก่อนว่าซั่นเด้ บาดนี้พอประมาณ ประมาณก็สิแจ้งบ่เนาะยายเบิ่ง มาล่ะ <laughs> เด้ เพราะว่าหยังว่าติเพราะว่ามันมีผู้เฒ่าอะนะ เฮ็ดกับข้าวให้ดูแลคน แก่สองคนอยู่นี่ล่ะ แต่ว่าอนุบาลไว้เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงกันไว้แล้วมาปลูกอยู่มาอยู่มามันก็แพร่บาดนี้แพร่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 พันธุ์ออกบาดนี้มันจะมีอยู่สองพันค่ะ มีพันธุ์นะ บอกให้เราสั่งสั่ง สั่งมามาปลูกบ่แม่นสั่งมาซื้อ สั่งมาปลูก บาดนี้เอามาอนุบาลไว้ค่ะ มื้อนี้จะเฮ็ดอิหยังกินค่ะ ว่าสิแกงปลาใส่ปีกล้วย ให้คุณยายกินเพราะว่าเพิ่นอยากกินปีกล้วยว่าซั่น บอกให้เราสั่งสั่ง สั่งมามาปลูกบ่แม่นสั่งมาซื้อ สั่งมาปลูก บาดนี้เอามาอนุบาลไว้ค่ะกล้วยเกษตรค่ะค่ะ ขนาด ขนาดอันเปลือกมัน นั่นเบิดละเด้เปลือกดำเบิดละ อันเปลือกดำเปลือกอ่า เขาประกาศเบิ่งข่าวเมื่อคืนนี่ ว่าฝนว่าพายุอีหยังเข้ามา แต่ว่าบ่แม่นพาพายุไต้ฝุ่นดอกได้กินแซ่บอีหลีเด้ เอาข้าวใส่ตักข้าวใส่จานให้นี่แต่ละจานใหญ่ก็เบิดค่ะ คุณตาก็ได้ อ่ายายเฒ่านั่นก็ว่าปานใดดอกเพราะว่าเพิ่นเป็นผู้ช่วยเกษตรค่ะค่ะ ขนาด ขนาดอันเปลือกมัน นั่นเบิดละเด้เปลือกดำเบิดละ อันเปลือกดำเปลือกอ่าเด้ เพราะว่าหยังว่าติเพราะว่ามัน มีผู้เฒ่าอะนะ เฮ็ดกับข้าวให้ดูแลคน แก่สองคนอยู่นี่ล่ะ เอ่อ่าน้อยๆค่ะ อ่าเขาเจ้าสิเอาเนื้อเยื่อขูดเนื้อเยื่อไปเลี้ยงใส่ในหลอดนะคะ พันธุ์เนี่ย ยายสั่งอ่าน้องชายยายสั่งมาซื้อสั่นมา เขามาทางนั้น จังหวัดมุจังหวัดมุกสั่นมา เขามาทางนั้น จังหวัดมุจังหวัดมุกเด้ เพราะว่าหยังว่าติเพราะว่ามัน มีผู้เฒ่าอะนะ เฮ็ดกับข้าวให้ดูแลคน แก่สองคนอยู่นี่ล่ะ เขากลับบ้านเขาเขาก็เลยเอามาเอามาให้กิน <laughs> เขาเลยเอามาให้กินสองกระสอบ ไอ้กี้ยายยายก็อยากกินอยู่เด้ยายว่าพี่น้องเบิ่งกล้วยเนี่ยล่ะ กล้วยมันสุกจนงอม กล้วยอันนี้บ่เละเด้อค่ะเด้อ สุกก็ยังเนื้อดีๆเด้เนื้อแน่นๆเด้อค่ะนี่อันนี้เขาเอิ้นผู้หนึ่งก็เป็นสามียายนี่ล่ะ อันนี้เป็นผู้ป่วยโรคไตก็ต้องเฮ็ดอาหารที่ว่า อันมีประโยชน์ให้เพิ่นกินแน่สินะครบหลักห้า เป็นกล้วยเกษตรหน่วยบ่ใหญ่เด้อค่ะหน่วยบ่ใหญ่หน่วยน้อยๆคือคือกล้วยหอมเนี่ยค่ะเวลาเรากินเข้าไปมันจะหอมไหม หอมหอมหอมจะเป็นหนึ่งนะ เม็ดข้าวเม็ดสั้นๆคือข้าวอัน คือข้าวญี่ปุ่นเห็นไหมข้าวประเทศลาว เป็นหยังคืออันได้กิน มีสิขายอยู่ตามอ่าแผงแผงพวกอันไม้นะคะพวกต้นไม้นะคะมีอยู่บ้านเฮาเอามาอนุบาลใส่อันถุงดำไว้ค่ะ พอได้ประมาณเดือนหนึ่งเขาจะเอาไปลงหลุมแต่ก็ใหญ่เร็วๆเด้ ใหญ่เร็วๆบัดนี้เดี๋ยวนี้มันแพร่แล้วเพราะว่าเปลือกเว้าง่ายเปลือกเปลือกมันเปื่อยหมดแล้วแต่เนื้อมันยังดีดีค่ะบ่งอมบ่บ่เปลือกเว้าง่ายเปลือกเปลือกมันเปื่อยหมดแล้วแต่เนื้อมันยังดีดีค่ะบ่งอมบ่บ่ บอกให้เราสั่งสั่ง สั่งมามาปลูกบ่แม่นสั่งมาซื้อ สั่งมาปลูก บาดนี้เอามาอนุบาลไว้ค่ะมันเป็นหน่อเป็นหยังเฮาก็เอาหน่อมันปลูกแล้วเฮาซื้อมาแรกๆอะเฮาซื้อแบบเขาเจ้าอั่นบ่เละเด้บ่คือกล้วยน้ำว้าอันแบบพื้นบ้านเฮานะ อันนี้จะเป็นกล้วยพื้นกล้วยน้ำว้าพัน พันห้าศูนย์กับพันห้าห้าหน่วยเรียวๆน้อยๆคือคือกล้วย อ่าคือกล้วยเล็บมือนางเนี่ยน้อยๆน่ะค่ะพี่น้อง เอาลองมาปลูกเบิ่งได้ค่ะเด้อลองลองถามเบิ่งเขาเจ้าบ้านเขาเอามาอนุบาลใส่อันถุงดำไว้ค่ะ พอได้ประมาณเดือนหนึ่งเขาจะเอาไปลงหลุม แต่ก็ใหญ่เร็วๆเด้ ใหญ่เร็วๆบัดนี้เดียวเนี่ยมันแพร่แล้วเพราะว่า เขากลับบ้านเขาเขาก็เลยเอามาเอามาให้กิน เขาเลยเอามาให้กินสองกระสอบ เมื่อกี้ยายยายก็อยากกินอยู่เด้ยายมาอนุบาลไว้ ถุงนึงมันจะมีถุงนึงมันจะมีอยู่ห้าต้นต้นน้อยๆดอกแค่ต้นถั่วงอกแหละค่ะพี่น้อง แค่ต้นถั่วงอกนั่นแหละยาวๆ สั่นมา เขามาทางกัน จังหวัดมุจังหวัดมุกได้คำคืนนี่ กินบ่เบิดก็เลยเสียนเอามาอุ่นกินก่อน เป็นข้าวไก่น้อยได้ค่ะนี่ ข้าวไก่น้อย อุ่นร้อนหนึ่งนะ เม็ดข้าวเม็ดสั้นๆคือข้าวอัน คือข้าวญี่ปุ่นเห็นไหมข้าวประเทศลาว เป็นหยังคืออันได้กิน มีอัน อันเด็กน้อยคนงาน เฮ็ดงานนำกันอยู่นี่ล่ะค่ะ เขาเจ้าเฮ็ดกระจก เมียเขาเป็นคนลาวได้คำคืนนี่ กินบ่เบิดก็เลยเสียนเอามาอุ่นกินก่อน เป็นข้าวไก่น้อยได้ค่ะนี่